ต่อมาการเก็บรักษาเงินสดตามระเบียบการเงินข้อ 29 นะครับ การเก็บรักษาเงินสดนะครับ วิธีปฏิบัติ กรณีมีเหตุขัดข้องหรือมีความจำเป็นเร่งด่วน อาจเก็บรักษาเงินสดไว้ที่สำนักงานได้ไม่เกิน 10,000 บาท นะครับ สามารถเก็บได้นะครับจำนวนเงินไม่เกิน 10,000 บาท ถ้ามีความจำเป็นนะครับ เพื่อที่จะจ่ายเป็นเงินสด จ่ายค่าอะไรได้บ้าง เช่น การเก็บ ไว้เพื่อเบิกจ่ายเงินยืม หรือเก็บไว้เพื่อจ่ายให้เจ้าหนี้รายย่อย หรือผู้มีสิทธิ์ที่ต้องจ่ายเป็นเงินสดจำนวนไม่มาก หรือผู้รับผิดชอบได้ทดลองจ่ายเงินเป็นการปฏิบัติราชการไปก่อนแล้วตามข้อ 54 นะครับ เพราะฉะนั้นระเบียบ การเงินข้อ 29 นะครับ กรณีมีเหตุความจำเป็นอาจเก็บรักษาเงินสดไว้ได้นะครับ ไม่เกิน 10,000 บาท เพื่อจ่ายเป็นเงินสดในเรื่องต่างๆนะครับ เช่นจ่ายเงินยืม จ่ายให้เจ้าหนี้รายย่อย หรือผู้มีสิทธิ์ที่ต้องจ่ายเงินสดจำนวนไม่มาก หรือผู้ที่รับผิดชอบได้ทดลองจ่ายเงิน เพื่อการปฏิบัติราชการไปก่อนแล้วตามข้อ 54 นั่นเองนะครับ